สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ มีเงิน 12,000ได้รถ 2 คันนะคะ กู้ได้เต็มฟรีดาวน์ ล้นๆเหลือๆเหลือเงินกลับบ้านเลยนะคะวันนี้นะคะ พามาชมรถ อีโคคาร์นะคะ สายประหยัดนะคะจัดได้เกินจัดได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เอามาให้เลือกแล้ว 2 รุ่นด้วยกันนะคะ คันไหนก่อนดี คันนี้ก็ได้นะคะ คันนี้ก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda City นะคะ Honda City ปี 2011 นะคะคันนี้บอกได้เลยว่า สมัย มาก Honda City นะคะ อย่างเช่นคันนี้โฉมนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ คันนี้เนาะรุ่น V ด้วยนะคะ รุ่น V ก็คือ ตัวท็อป ไหม ใช่ไหมคะ นะคะสำหรับใครที่หารถประหยัดประหยัดไว้ใช้แล้วช่วงนี้นะ น้ำมันแพงน้ำมันขึ้นราคานะขึ้นเอาขึ้นเอานะคะ คันนี้ติดแก๊ส LPG นะคะ เครื่องยนต์รุ่นใหม่ออโต้นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ดูแลมาดีมากนะคะ มาพร้อมกับสีเทานะคะ ด้านหน้าก็คือสวยนะ โฉมนี้คือ ขายดีมากๆนะคะตกรุ่นไม่ตกยุคแน่นอนนะคะ ถ้าใครหาอยู่นะคะรถราคาประหยัดประหยัดผ่อนเบาๆ Honda City เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 279,000 บาท ผ่อน 6,000 สูงสุด 72 งวดนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรออกได้ทุกอาชีพนะคะ ปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้เราเอามาให้เลือกแล้วนะคะ คันนี้ก็ชุดแต่งมาจากโรงงานเลยคันนี้นะคะ รอบคันเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ให้ดูบอดี้รายละเอียดสี ภายนอกรถนะคะ ไฟยังใสๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็สีเดิมจากโรงงานไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ ยางในส่วนของยางก็พร้อมใช้งานนะคะ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานนะคะ คันนี้ หายใจไม่ทัน นะคะให้ดูนะคะ รอบๆคันหน่อยนะคะ ยางตรงขอบประตูก็ยังดีๆอยู่เลยนะคะ คิ้วประตูนะคะ ทุกอย่างนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่มาก รถปี 2011 คันนี้คือจอดในร่มตลอดนะคะ จอดในร่มตลอดนะคะ ที่นี่นะคะ มือจับนะคะ เป็น โครเมียมนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะให้ดูรอบคันนะคะ ให้ดูเลยนะคะคันนี้เป็นสีเทาแบบเทาประกายประกายนะคะโฉมนี้ปีนี้สมัยก่อนโอ้โหขายโคตรดีนะคะแล้วก็ไม่ตกยุคด้วยถ้าซื้อตอนนี้นะนี่ปี 2011 คุณจะประหยัดในเรื่องของราคาด้วย ซอฟต์ลงไปเยอะเลยนะคะรถเป็นตระกูล Honda ไม่ตกรุ่นแน่นอนราคาแค่ 200,000 กลางๆผ่อน 6,000 นะคะสูงสุด 6 ปี 72 งวด ด้านหลังนะคะโลโก้ City นะคะยังอยู่ไฟท้ายดวงใหญ่ยังใสสะอาดนะคะพร้อมกับเซ็นเซอร์ของหลังนะคะตรงนี้เป็นโครเมียมทุกอยู่ครบนะคะ ตรงนี้รอบคันเลยมาเดิมๆจากโรงงานอ่ะ ดูภายนอกและดูภายในหน่อยนะคะภายนอกยังสวยขนาดนี้นะคะ ภายในจะสวยขนาดไหนนะ ไม่เป็นไร สำหรับภายในนะคะเปิดเข้ามาเป็นสีครีมนะคะคันนี้เป็นสีครีมภายในก็สะอาดเรียบร้อยนะคะใหม่มากเนาะตรงนี้ดูสิเงาวิ้งเลยนะคะอันนี้ไม่หลอกแน่นอนนะคะรถบ้านแท้ๆนะคะใช้งานมาแบบจอดในร่มตลอดใช้งานมาแบบปกติเลยนะคะคันนี้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนให้ดูสภาพได้เลยในส่วนของด้านล่างก็จะมีอันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้เป็นคือพรมปูพื้นเนาะอันนี้ก็เป็นยางของซิตี้เลยนะคะในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะหนังด้วยนะคะเบาะหนังสีครีม รถสีเทาภายในตัดกันกับสีครีมก็ดูดีนะคะบอกได้เลยได้ไปก็คือไม่ตกยุคแน่นอนสำหรับ Honda City นะคะ ออปชั่นนะคะเดิมๆจากโรงงานใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะพวงมาลัย3ก้านนะคะให้ความสปอร์ตนะคะ ให้ความสปอร์ตเนาะอย่างว่าเนาะคันนี้มันก็เป็นปี 2011 นะคะในส่วนของพวงมาลัย multifunction ก็ยังไม่เกิดนะคะคันนี้นะ City นะคะปี 2011 เครื่อง 1.5 นะคะตัว V นะคะติดแก๊ส LPG มาเหมาะสำหรับช่วงนี้มากๆเลยน้ำมันแพงนะคะเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าอีกหนึ่งตัวเลือกเลย นะคะราคาเพียงแค่ 279,000 บาท 279,000 บาทนะคะได้อะไรไปบ้าง ได้รถไปไว้ขับไปทำงานซิตี้นะคะขับไปทำงานได้สบายๆเลยขับในเมืองขับนอกเมืองออกต่างจังหวัดก็โอเคนั่งสบายนะคะให้ดูในส่วนของด้านหลังหน่อยนะคะ ส่วนของด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ เปิดเข้ามาก็ สะอาดเรียบร้อยนะคะ ภายในสีครีม นะคะ ปุ่มกระจกใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนของเบาะก็ เป็นรถเก๋งแต่ว่าภายในก็คือนั่งสบายนะคะ ด้านหลังก็คือกว้างนะ ข้อดีของเขาเลยก็คือกว้างนะคะคันนี้ขับออกต่างจังหวัดนั่งได้สบายๆนะไม่ปวดหลังเลย เพราะเบาะคือ VIP ถ้าเป็นรถตู้ก็เบาะ VIP ประมาณนี้นะคะสำหรับ Honda City คันนี้นะ ข้อดีนะคะ เครื่อง ของเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยเลยนะคะ ขับไกลๆออกนอกเมืองนะคะ ขับ 120 เครื่องยังเงียบยังขับดีอยู่เลยนะคะ เขาไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของเครื่องในเรื่องของอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คนบอกว่าติดแก๊สมา ไม่ชอบเลยอ่ะน่ากลัวจะระเบิดหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีนะคะ เปลี่ยนปีใหม่มานะคะ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ ในเรื่องของแก๊สนะคะ ส่วนตัวใช้รถแก๊สเหมือนกันนะคะ ใช้งานได้ดีขับได้นิ่มนะคะ ที่สำคัญประหยัดเงินในการเติมน้ำมันไปเยอะเลยนะคะ ประหยัด อะช่วยค่าใช้จ่ายเรามากๆเลยนะคะสำหรับการใช้รถแก๊สอยู่ที่ลูกค้าใช้งานนะคะ ถ้าเข้าศูนย์บ่อยๆ เช็คศูนย์เช็คสภาพเช็ค การใช้งาน เขานะคะ ใช้งานได้ยาวๆเป็น10 ปีเลยนะคะสำหรับแก๊สนะคะอ่ะลูกค้าสวัสดี 15 ท่านนะคะ อยู่กับเราตอนนี้นะคะทำไมไม่เห็นคอมเมนต์เลย สอบถามได้นะคะ ดาวเท่าไหร่คะคันนี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะคะ แต่ถ้าไม่มีเครดิตมานะ ขอดาวสัก 10% นะคะ คันนี้นะคะ 279,000 บาท Honda City ปี 2011 ติดแก๊ส LPG พร้อมใช้งานเรียบร้อยเช็คสภาพเช็คศูนย์แก๊สและเรียบร้อยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นสูงสุดไปเลย 72 งวดนะคะ 6 ปี ผ่อนเบาๆ 6,000 นะคะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ รถอยู่ที่ไหนคะ สวัสดีค่ะ คุณสมาพรนะคะ รถอยู่ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ อยู่บางแคกาญจนาภิเษกนะคะ search เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะ บริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะจิ้มที่ตรงไหนได้เลย map มาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากเบอร์โทรนะคะ 0832222203 นะคะ หรือว่าทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ส่ง location ให้นะคะ สวยๆขอบคุณค่ะรถสวยนะคะบอกได้เลยว่าเดิมๆ จอดในร่มตลอดนะคะ ถ้าใครได้ไปคันนี้ก็คือใช้งานยาวๆนะคะหลายคนตามหานะคะอันนี้เอามาให้เลือกแล้วนะคะ สำหรับ Honda City ปี 2011 โฉมนี้นะขายดีค่ะคันนี้นะคะอ่ะแล้วก็ นอกจาก City แล้วนะคะเราก็ยังมี อีกรุ่นหนึ่งมาให้เลือกกันนะคะอย่างเช่นคันนี้นะคะ Honda Civic นะคะ FD 1.8S นะคะ คันนี้ ก็อยู่ในตระกูล Honda เหมือนกันปีเดียวกันนะคะปี 2011 นะคะปี 2011 เหมือนกันสีเดียวกันเลยอยู่ที่คนละรุ่นนะคะรุ่นพี่กับรุ่นน้องแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ก็สวยเหมือนกันสีเดียวกันเดี๋ยวดูข้อมูลสักครู่นะคะ รุ่นนี้ FD นะคะ สภาพนางฟ้าเหมือนกัน คน request มาเยอะมากนะคะตามหามาเยอะเลยตามหาเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้ Honda Civic FD 1.8S นะคะ เครื่องเบนซินออโต้นะคะอันนี้น้ำมันล้วนนะคะไม่ได้ติดแก๊สมาแต่อย่างใดนะคะ ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทนะคะ 199,000 บาทผ่อนเท่ากันนะคะ 6,000 สูงสุด 72 งวดไปเลยนะคะอ่ะให้ดู body รถก่อนนะคะรายละเอียดนะคะด้านหน้าของเขาก็จะเป็นโฉมนี้นะคะ ไฟแปดเหลี่ยมค่ะคันนี้นะคะ ไฟแปดเหลี่ยมสวยนะคะโฉมนี้ไม่ตกรุ่นเหมือนกันนะคะสำหรับ FD นะคะคนหามาเยอะมากด้านหน้าก็เป็นโครเมียมยังใหม่ๆอยู่เลยรถปี 2011 แต่ว่ากระจังหน้าโครเมียมไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ แล้วก็เป็นไฟแปดเหลี่ยมด้วยนะคะก็จะเป็นปีใหม่ขึ้นมานะคะปีใหม่กว่าไฟกลมเนาะอ่ะในส่วนของด้านข้างนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้ในส่วนของล้อยางนะคะสภาพดีมากล้อแม็กอลลอยนะคะมาจากโรงงานนะคะคันนี้ถ้าลูกค้าได้ไปนะไปใส่แม็กนะแต่งหล่อๆเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะกระจกกับสีรถก็สีเดียวกันนะคะมือจับนะคะ อันนี้เขาจะมาแบบเป็นสีเดียวกันเลยจะให้แนวแบบ สปอร์ตสปอร์ตเท่ๆก็คือสีเดียวกันรอบคันเลยนะคะ ขอบยางประตูยังใหม่อยู่เลย นะสำหรับคันนี้นะคะ ยังใหม่ใหม่มากเอาง่ายๆคือใหม่มากๆรถคือจอดในร่มตลอดเลยคันนี้ นะคะ แล้วก็รอบๆนะคะรอบคันด้านข้างนะคะรับประกันการันตีได้เลยไม่เคย จมน้ำน้ำท่วมพลิกคว่ำเฉียวชนไม่มีแน่นอนสามารถเช็คได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะถ้าคนที่ชอบอยู่แล้วหรือว่าเล่นแบบตระกูล Honda City Civic อยู่แล้วเขาจะรู้ในเรื่องของ detail รายละเอียดรถนะคะเนี่ยแล้วก็สำหรับคันนี้ก็ยังใหม่ทุกอย่าง แต่ว่าคันนี้ด้านหลังก็จะไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์เนาะแต่ว่า โลโก้ Civic โลโก้ 1.8 นี้ก็คือยังอยู่ครบไฟท้ายยังใหม่อยู่เลยนะคะ ไฟท้ายเหมือนเพิ่งขัดมาแต่คืออันนี้ไม่ได้ขัดใดๆนะคะเดิมๆเลยของรถนะคะอ่ะภายนอกให้ดูภายนอกแล้วพาดูด้านในกันบ้างนะคะ ดูด้านใน อ่ะในส่วนของด้านในนะคะเปิดมาด้านในก็จะเป็นสีเทานะคะสีเทาเข้มตัดสีเทาอ่อนก็คือทูโทนนะคะอ่ะเนาะในส่วนของด้านในก็จะประมาณนี้นะคะสะอาดเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ แอร์นะคะ ช่องใส่ของนะคะทุกอย่างแล้วก็ออปชันนะคะออปชันโฉมนี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ค่ะเดิมๆจากโรงงานนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะคะและที่สำคัญรถบ้านแท้ๆนะคะคันนี้จอดในร่มตลอดรถปี 2011 นะคะ ไม่ ถือว่าน้อยนะ ถือว่าใช้งานมาปกติเลยนะคะไม่เพียงแค่120,000เท่านั้นนะคะ สำหรับรถปี 2011 เราใช้งานมาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้งานมาปกติไม่ได้ยำมาไม่ได้ขับซิ่งขับอะไรมานะคะเป็นรถใช้งานปกติรถผู้หญิงใช้อะค่ะใช่แล้วก็ในส่วนของเบาะของเขาก็เป็นเบาะผ้าอันนี้เบาะดีเลยนะ เบาะดีเลยนะเป็นผ้าดีเลยนะ แล้วก็เป็นเบาะใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นเบาะผ้า สภาพไม่โทรมนะคะสภาพไม่โทรมเลยสำหรับคันนี้ดูได้เลยจากเบาะไม่เคยเปลี่ยนมากับรถเลยได้ไปเลยเบาะผ้านะคะ เป็นผ้าเหมือนกำมะหยี่เหมือนนิ่มๆอะค่ะ นะคะสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่ใส่ของตรงนี้วางแขนพักแขน พวงมาลัย3ก้านนะคะตรงนี้ก็ เหมือน มีฟังก์ชันตรงนี้ด้วย นะคะพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนังนะคะตรงนี้รถปี 2011 นะคะคันนี้ก็ให้ความแบบสปอร์ตแน่นอนอยู่แล้วหลายคนที่เล่นรุ่นนี้อยู่เขาก็จะรู้ดีนะคะเขาจะรู้กันเนาะว่าสวย แค่ไหนนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า นะคะ ดูด้านหน้าแล้วนะคะให้พี่ตากล้องดูในส่วนของด้านหลังหน่อยสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลย ประตู สะอาดเรียบร้อยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะในส่วนของเบาะด้านหลังก็ไม่ต่างจากซิตี้เท่าไหร่นะคะไม่ต่างจากซิตี้เท่าไหร่หน้าตาเหมือนกันเลย นะคะหน้าตาเหมือนกันแค่ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็มีในส่วนของนี่เลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ที่วางแก้วที่พักแขนนะคะ
อะไรวะพี่โอ๊ต
คันนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ Honda
ไอ้มาใหม่อะไอ้คนที่มันจะมาใหม่
City กับ Honda Civic นะ คันนี้เดี๋ยวย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ Honda Civic 1.8 S รุ่น FD นะคะไฟท้ายแปดเหลี่ยม นะคะไฟท้ายแปดเหลี่ยมคันนี้ไม่เคยแต่งซิ่งไม่เคย
ใช่คนที่คุยเมื่อวานที่เขาบอก
ผ่านการแต่งเครื่องแต่งอะไรมาเลยคือเอาง่ายๆคือเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดิมๆจากโรงงานในปี 2011 นะคะ ลดราคา 299,000 บาทผ่อน 72 งวดนะคะงวดละ 6,000 ต้นๆนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะเอกสารใช้อะไรบ้างนะคะ บัตรประชาชนนะคะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนเอกสารประกอบอาชีพหลักๆเลยคือ 4 อย่างนะคะออกได้แทบทุกอาชีพเลยนะคะเข้ามาคุยกันก่อนนะคะติดอะไรมาติดเครดิตอะไรมาเข้ามาคุยกันก่อนนะคะหรือจะเข้ามาดูรถได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเราปักหมุดลิงก์ที่อยู่ไว้ให้นะคะมาตาม map ได้เลยนะคะหรือว่าอยากโทรมาสอบถามนะคะ 0832222203 นะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยรายละเอียดอะไรยังไงนะคะลูกค้านะคะกรณีอยู่ต่างจังหวัดนะคะปริมณฑลเหนือใต้ออกตกอีสานไกลๆนะคะ เรามีรถ ไม่ใช่เรามีรถอยู่แล้วแต่ว่าเราเอาไปให้ลูกค้าดูได้นะคะถึงหน้าบ้านเลยลูกค้าไม่สะดวกไม่ต้องมาที่นี่ได้เลยนะคะเราเอาไปให้ดูที่บ้านได้เลยรอรับรถสวยๆได้เลยหรือว่าดำเนินการไฟแนนซ์นะคะไม่สะดวกมาเซ็นที่นี่เรามีเจ้าหน้าที่นะคะส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลย นะคะรอรับรถสวยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอามาให้เลือก2คันนะคะในยุคนี้เราก็ทราบกันดีอยู่เนาะหลายๆคนอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะขับไปทำงานขับไปเรียนนะคะแต่อยากได้ราคาประหยัดประหยัด soft ๆลงนะคะเราก็เอามาให้เลือกนะคะ Honda City ปี 2011 นะคะคันนี้ประหยัดหน่อยก็จะติดแก๊ส LPG มาให้ประหยัดในเรื่องของราคาด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ 279,000 บาทนะคะผ่อน 6,000 สูงสุด 72 งวดเลยนะคะหรือว่า ลูกค้าชอบ Civic นะคะคันนี้เลย Civic FD 1.8S นะคะ ปี 2011 เหมือนกัน แต่คันนี้น้ำมันล้วนนะคะ แพงกว่ากันแค่ 20,000 นะคะ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ 299,000 ผ่อนเท่ากันนะคะ เดือนละ 6,000 นะคะ สูงสุดไปเลยนะคะ 72 งวด นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เดือนมีนานะคะ ยังทันอยู่นะคะกำเงินมาแค่ 1,300 บาทมาจองไว้นะคะ ที่อื่นอาจจะจอง 5,000 3,000 5,000 10,000 นะคะช่างเขานะคะแต่กฤษฎากู๊ดคาร์ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถือเงินมาแค่ 1,300 บาทนะคะ พร้อมบัตรประชาชน 1 ใบเช็คเครดิตฟรีนะคะ เช็คเครดิตฟรีใน 1,300 บาทนะคะ มาทำจองไว้เราเขียนใบจองให้หัวบิลกฤษฎากู๊ดคาร์เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ถ้าสนใจก็ทำจองไว้ได้เลยนะคะ เนาะก็สำหรับ ฝากช่องทางการติดต่อของกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะ ไปติดตามได้เลยนะคะ ไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะ YouTube TikTok นะคะ ตอนนี้ TikTok กำลังมาแรงเลยนะคะ มีคลิปให้ดูไลฟ์สดด้วยนะคะ ก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีรถเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลย เราก็จะเอามาอัปเดตลงแฟนเพจตลอดนะคะ เคลื่อนไหวตลอดเลยนะคะ ฝากเบอร์อีกรอบ 0822203 นะคะ วันนี้ก็ พา2คันนี้มาเป็นให้ลูกค้าแล้วนะคะ ก็อยู่ เลยชอบคันไหนนะคะ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนก็เลือกเลยนะคะ อ่ะหรือว่าจะเข้ามาดูรถก็เข้ามาหาตั๊กได้เลยที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขอตัว พอแค่นี้นะคะ ก็คือลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันอีกทีหนึ่งไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ กดติดตามไว้ด้วยกฤษฎากู๊ดคาร์สวัสดีค่ะ